จงเก็บปากไว้ที่ใจ แต่อย่าเก็บใจไว้ที่ปาก คนสมัยนี้พูดเก่งและพูดได้มาก แต่ลองพิจารณาดูให้ดีนะครับ คนที่พูดเก่งนั้น จะมีสักกี่คนที่พูดได้อย่างสร้างสรรค์ ทำให้เกิดความสมานสามัคคี ทำให้ทุกฝ่ายเกิดความสบายอกสบายใจ แต่เราจะไปห้ามใครไม่ให้พูดก็ไม่ได้ เขาจะพูดดีหรือไม่ดีอย่างไร พูดก้าวร้าวเสียดสีใคร มันก็เป็นสิทธิส่วนตัวของเขา เขาพูดเขาก็ต้องรับผิดชอบของเขาเอง ที่สำคัญตัวเราเองก็อย่าไปพูดอย่างเขาก็แล้วกัน คิดให้ดีเสียก่อนพูดเสมอ เพราะปากคนนั้นสามารถนำสุขมาให้ก็ได้ นำทุกข์มาให้เราก็ได้ มีคำเตือนมากมายเกี่ยวกับปาก เช่นคำพูดที่ว่า พูดไปสองไฟเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง อันนี้หมายถึงพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ ก็นิ่งเสียดีกว่า เมื่อเราคบหากับใคร หรือทำงานที่ไหนก็ตาม สิ่งที่ต้องระวังให้มากก็คือปาก และได้มีคำพูดเอาไว้ว่า จงเก็บปากไว้ที่ใจ อย่าเก็บใจไว้ที่ปาก หมายความว่า หากเราพูดมาก โอกาสพลาดก็มีมาก พูดน้อยก็พลาดน้อย เมื่อจำเป็นต้องพูด ก็ควรที่จะพูดอย่างมีสติ พูดพอประมาณ พูดอย่างสร้างสรรค์ และประกอบด้วยประโยชน์ เพราะคำพูดที่ดังเกินไป คำพูดที่แรงเกินไป คำพูดที่เกินความจริง ล้วนแล้วแต่สามารถฆ่าผู้ที่พูดได้ทั้งสิ้น สิ่งใดที่พูดไปแล้ว แม้จะเป็นเรื่องจริง เป็นการเพิ่มอกุศลให้กับทั้งคนพูดและคนฟัง ก็ไม่ควรพูด แต่ถ้าสิ่งใดเมื่อพูดไปแล้ว เป็นไปเพื่อความเจริญขึ้นแห่งกุศลธรรม ก็ควรที่จะพูดไป แต่จะเป็นไปได้มากแค่ไหนนั้น ขึ้นอยู่กับความเข้าใจและเห็นประโยชน์ของแต่ละบุคคล ถึงแม้ว่าเราจะพูดดี ให้คำแนะนำดี พูดความจริง ให้เห็นโทษของอกุศล ให้เห็นคุณของกุศล แต่ก็จะมีผู้ที่ไม่เห็นด้วย หรือไม่ชอบสิ่งที่เราพูดก็มี แบบนี้แสดงว่าเขามีอคติกับเรา เพราะขนาดนั้นเขามีความคิดเป็นอกุศล แต่เราก็ไม่ควรจะทำตัวให้เป็นศัตรูกับเขา คือไม่คิดอกุศล ไม่โกรธ แต่พร้อมเสมอที่จะมีเมตตาเกื้อกูล เท่าที่จะเป็นไปได้ หลวงพ่อเฟื่องโชติโกได้เคยสอนไว้ว่า ก่อนที่จะพูดอะไร ให้ถามตัวเองว่า สิ่งที่เราจะพูดนี้จำเป็นหรือเปล่า ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าพูด นี่เป็นขั้นแรกของการอบรมใจ เพราะถ้าเราควบคุมปากตัวเองไม่ได้ เราจะควบคุมใจได้อย่างไร จะเห็นได้ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ย่อมต้องเกี่ยวพันกับความคิดทั้งสิ้น เพราะก่อนที่เราจะพูด จะทำ จะอ่าน จะเขียน หรือว่าจะทำงานใดๆก็ตาม ล้วนแต่ต้องผ่านกระบวนการคิด ซึ่งหากเราทำสิ่งใดๆ โดยปราศจากการคิด ก็คือการกระทำที่ขาดสติ ขาดความระมัดระวัง รอบคอบ และอาจก่อให้เกิดความผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้น เราจึงควรจดจำเอาไว้ว่า เราจะต้องคิดก่อนพูด คิดก่อนทำ ทีนี้ในขั้นตอนการคิด เราก็ไม่ใช่เพียงแค่สักแต่ว่าคิดไปเรื่อยๆเท่านั้น แต่เราต้องคิดให้เหมาะสม กระบวนการคิดของเราจะต้องมีประสิทธิภาพ และถูกต้อง ดังนั้นการคิดเพียงอย่างเดียวก็ไม่พอ แต่ต้องคิดอย่างมีปัญญา ความรู้ คิดอย่างเหมาะสม เพราะหากเราคิดก่อนทำทุกครั้งก็จริง แต่มันเป็นกระบวนการคิดที่ผิด หรือเป็นการคิดในทางเสื่อม ทางหายนะ ก็เท่ากับเราชักพาตัวเองไปสู่ปัญหา และความวุ่นวายที่อาจจะตามมาในภายภาคหน้าได้ การคิดบนฐานที่ถูกจึงสำคัญมาก เป็นดั่งเข็มทิศที่สำคัญที่จะพาเราไปสู่ทางเจริญ และที่สำคัญคือมันมีความเกี่ยวเนื่องกับคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเราเสมอ เพราะทุกการตัดสินใจของเรานั้น ย่อมส่งผลถึงคนรอบตัวไม่มากก็น้อย ดังนั้นถ้าเราคิดดีทำดี ย่อมได้รับผลดีทั่วหน้ากัน เราจึงควรตรวจสอบความคิดของตนเอง ว่าเรานั้นมีฐานแห่งความคิดที่ถูกต้องเหมาะสมหรือไม่ และกลวิธีในการตรวจสอบก็ง่ายๆครับ เพียงแค่เราพิจารณาว่า แต่ละความคิด แต่ละการกระทำ หรือแต่ละการตัดสินใจของเรานั้น เป็นสิ่งดีมีประโยชน์หรือไม่ หากว่าเราคิดและทำลงไปแล้ว จะสร้างความเดือดร้อนหรือไม่ประการใด หากสิ่งใดเป็นโทษ เป็นสิ่งที่นำไปสู่ความหายนะ เราก็ควรที่จะระงับมันเอาไว้ อย่าได้ปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นงอกเงย กลายมาเป็นการกระทำ และจงแทนที่ความคิดนั้นด้วยความคิดที่ถูกต้อง ความคิดที่นำไปสู่ความสุข และความสงบของคนหมู่มาก เราต้องทำให้เป็นนิสัยนะครับ ไตร่ตรองให้ดี คิดก่อนทำเสมอ อะไรที่ไม่ควรทำก็อย่าทำ อย่าปล่อยให้อารมณ์เป็นนายคอยบงการ ให้เราทำสิ่งที่ต้องเสียใจภายหลังลงไป จงท่องไว้โดยเฉพาะในยามวิกฤต หรือยามที่อารมณ์กำลังแปรปรวนว่า คิดให้ดี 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 หากเรารู้ตนว่า นาทีนี้ยังคิดให้ดีไม่ได้ เนื่องจากอารมณ์ของเรากำลังร้อนแรง ก็ควรหาทางผ่อนคลาย หรือเดินออกมาจากสถานการณ์นั้น รอให้อารมณ์เย็นลงก่อน ความคิดดีๆ เริ่มกลับมาก่อน เมื่อนั้นเราค่อยลงมือทำอะไรต่อไป การคิดและการตัดสินใจ กับการฝึกสติ ฝึกสมาธิ จึงเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้เป็นนิสัย ฝึกควบคู่กันอย่างสม่ำเสมอ สิ่งเหล่านี้ถือเป็นเครื่องมือชั้นดี ที่จะช่วยป้องกันไม่ให้ชีวิตเรา ต้องเจอกับเรื่องที่เลวร้าย หรือเผลอทำอะไรที่เป็นการชักนำปัญหามาสู่ตัวเอง หากจะทำอะไร ก็ขอให้ทำแนวแนวทางที่ก่อให้เกิดความเจริญ ความรุ่งเรืองแก่คนทั้งหลาย ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม ขอให้ตระหนักไว้ว่า เราสามารถฝึกฝนตัวเองให้เป็นผู้ที่คิดเป็นได้ เราสามารถที่จะฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้ที่มีสติได้ และเราจะสามารถครองตนอยู่เหนืออารมณ์ได้ อย่ามองในแง่ลบว่า เราเป็นคนที่ต่ำต้อย ไม่มีความรู้อะไร จะไปฝึกฝนขัดเกลาจิตใจ และความคิดของตนได้อย่างไร เราควรหมั่นที่จะบอกกับตัวเองเสมอตอนที่คิดว่า เรากำลังคิดอย่างถูกต้องหรือเปล่า และบอกกับตัวเองทุกครั้งก่อนที่จะทำอะไรว่า เรากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเราเองต้องตกอยู่ในที่นั่งลำบาก อันเนื่องมาจากการกระทำที่ผิดพลาดของเรา จำไว้เสมอนะครับว่า เราคือนายของตนเอง เรามีอำนาจควบคุมตนเองได้ การที่จะฝึกฝนตนให้ดี ขัดเกลาจิตใจให้ดีนั้น เราไม่ต้องเกี่ยงว่าตัวเองเรียนไม่สูง ไม่มีความรู้ ขนาดหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ พระอาจารย์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระนักคิดที่ปราดเปรื่อง ทั้งที่ท่านไม่รู้หนังสือด้วยซ้ำ แบบนี้แล้วเราอย่ามัวแต่ถ่อมตน หรือบอกว่าตัวเองทำไม่ได้อยู่เลยครับ เพราะคนมีชื่อเสียงมากมายทั้งในอดีตปัจจุบัน ได้พิสูจน์ไว้แล้วว่า เราทำได้เสมอ หากเรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง ไม่มีอะไรจะมาเป็นอุปสรรคในการฝึกฝนเพื่อพัฒนาตนเองได้ พระธรรมเป็นเรื่องของการขัดเกลากิเลส ไม่ใช่การเพิ่มกิเลส เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาเห็นว่าสิ่งใดเป็นโทษไม่เป็นประโยชน์ ก็ควรงดเว้นในสิ่งนั้น แล้วเจริญกุศลธรรมในชีวิตประจำวัน มีการฟังเทศน์ฟังธรรม ความเข้าใจธรรมะจะเป็นเครื่องปรุงแต่งให้เราเป็นผู้ที่มีความประพฤติที่ดีงาม ทั้งทางกายวาจาและทางใจ เราลองมาฟังนิทานที่เป็นคติเตือนใจกันสักเรื่องนะครับ เรื่องนี้มีชื่อว่า หงส์หามเต่า ครั้งหนึ่ง มีหงส์สองตัว ชอบแวะกินน้ำที่สระแห่งหนึ่งเป็นประจำ ในระหว่างนั้น ได้รู้จักกับเต่าตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในสระ เมื่อคุยกันไปคุยกันมา จึงเกิดความคุ้นเคยกัน ต่างฝ่ายต่างก็เล่าเรื่องต่างๆ ที่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตของตน เมื่อเต่าได้ฟังพวกหงส์เล่าถึงเรื่องต่างๆ ที่เคยเห็นในระหว่างที่บินอยู่บนท้องฟ้า ก็รู้สึกเสียดายที่ตนเองบินไม่ได้ ไม่มีโอกาสวาสนาที่จะเห็นโลกอย่างเขาบ้าง หงส์จึงปลอบใจเต่าว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกเราจะหาวิธีพาเธอขึ้นไปบนท้องฟ้าให้ได้ ง่ายนิดเดียว เขาก็เลยหาไม้ท่อนหนึ่งมา หงส์สองตัวใช้ปากคาบปลายไม้ไว้คนละข้าง แล้วให้เต่าใช้ปากเกาะไว้ตรงกลาง หงส์สองตัวจึงบินขึ้นบนฟ้า พาเต่าไปเที่ยวด้วย ฝ่ายเต่าได้เห็นอะไรอะไรหลายอย่าง ที่ไม่เคยเห็นในชีวิต ก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจมาก พอดีมีเด็กกลุ่มหนึ่ง เห็นหงส์พาเต่าเที่ยวบนท้องฟ้า จึงร้องตะโกน ดูสิ หงส์หามเต่า หงส์หามเต่า ฝ่ายเต่าก็เกิดเขินขึ้นมา จึงจะตะโกนกลับไปว่า ไม่ใช่เต่าหามหงส์ เพื่อเป็นการแก้เขิน แต่พออ้าปากจะพูด ก็ตกลงมา กระดองแตกตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เดินเหินระวังเท้า เข้าที่สูงระวังปาก